สวัสดีจ้า ลูกๆที่น่ารักของป้าแว่น วันนี้ป้าจะพามารู้จักกับไฝตำแหน่งหนึ่ง ที่หลายคนมองข้าม แต่จริงๆแล้วเป็นไฝนักสู้ ที่บ่งบอกถึงพลังใจ และดวงพลิกชีวิตได้อย่างแท้จริง ใครที่มีไฝเหนือหัวไหล่ขวาด้านหน้า ขอบอกเลยว่า ดวงของลูกเป็นดวงที่เกิดมาเพื่อลุย ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆ และมักจะเจอบททดสอบชีวิตบ่อยครั้ง แต่ทุกครั้งที่ลูกล้ม ลูกจะลุกได้เร็วกว่าคนอื่น และมักลุกขึ้นมาเก่งกว่าเดิม แข็งแรงกว่าเดิมเสมอ เพราะตำแหน่งของไฝนี้คือจุดที่เปรียบเหมือนการแบกภาระ และแบกรับความรับผิดชอบ คนมีไฝตรงนี้มักโตเกินวัย เป็นที่พึ่งให้คนในครอบครัวหรือเพื่อนฝูง เวลามีปัญหา คนมักหันมาพึ่งลูก แต่ลูกก็ไม่เคยบ่น ไม่เคยถอย บางคนมีไฝตรงนี้ แต่ชีวิตช่วงแรกเหมือนมีเคราะห์ เหนื่อยง่าย ถูกเอาเปรียบบ่อย เจอคนไม่จริงใจ แต่ป้าขอบอกว่า นั่นไม่ใช่เพราะดวงไม่ดี แต่เพราะฟ้ากำลังฝึกให้ลูกแกร่งพอสำหรับสิ่งใหญ่ที่กำลังจะมา คนมีไฝเหนือหัวไหล่ขวา มักไม่ชอบอยู่นิ่ง มีเป้าหมาย มีความฝัน และพร้อมจะลุยเพื่อมัน แม้ไม่มีคนเชียร์ ลูกก็พร้อมจะสู้ และยิ่งมีคนดูถูก ดวงลูกยิ่งพุ่ง เพราะลูกเป็นคนที่ชนะได้ด้วยฝีมือและความอดทน ไฝตำแหน่งนี้ยังหมายถึง ผู้นำโดยธรรมชาติ เป็นคนตัดสินใจเร็ว มีความเป็นหัวหน้าในตัวเอง กล้าตัดสินใจภายใต้ความกดดัน และมักพาชีวิตตัวเองกับคนรอบข้างไปได้ไกลกว่าที่คาด ไฝนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของโชค แต่มันคือเครื่องหมายของจิตใจนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา หากลูกมีไฝตรงนี้แล้วรู้สึกว่าชีวิตยังไม่เห็นผล ยังไม่ถึงจุดที่หวังไว้ ป้าอยากให้ลูกจำไว้เสมอว่า ไฝนี้จะทำงานเต็มที่เมื่อใจลูกไม่ยอมถอย